โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปมาเนิ่นนานครับ ก็ห่างหายไปนานแล้วกัน ก็ไม่ใช่ขี้เกียจอะไรนะครับ ก็ช่วงเดือนที่แล้วก็อากาศก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมล่ะ ผมก็เลยทำการไม่ได้อัดคลิปเลย ไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ตัดคลิปเลยด้วย เพราะว่าอากาศมันร้อนมากทำให้ผมอยู่ข้างนอกไม่ไหว เหงื่อผมออกผม มันร้อนจนแบบไม่อยากทำอะไรเลยอะเออ ก็ช่วงก็พักไปยาวเลยแล้วกัน โอเค ก็วันนี้ผมก็จะมาสอน ก็ดูอะชื่อคลิปก็น่าจะรู้นะ ผมมาทำอะไรนะ โอเค เข้าเรื่องเลยกัน ก็คือวันนี้ผมจะมาสอนลบ cache FiveM นะครับ ก็สำหรับใครที่แบบมี cache เยอะ ผมว่ามันมีทุกคนแหละ ถ้าแบบใครไม่รู้นะ เออ อย่าไปพูดบ้างทีเว้ยกดเลยแล้วกัน มาสอนทำเลย ขั้นตอนแรกต้องมี FiveM นะครับ โอเค คลิกขวาที่ FiveM นะทุกคน กดเปิดไฟล์ FiveM มา มันจะเป็นด้านนี้ นี่มันด้านนี้มา เราก็จะมีรูปหอยทากนะครับ กดที่รูปหอยทากมา อันที่หนึ่งปั๊บสองครั้ง คลิกสองครั้งเลย แล้วก็มันจะมีไฟล์นี้นะครับ นี่สองไฟล์นี้สองไฟล์นี้นะครับ นี่ ก็ให้เราลบทิ้งเลย ปึ๊บ กดลบทิ้งไป อันนี้ผมจะไม่ลบนะ เพราะว่าลบไปละเมื่อวานนะ มีประมาณเกือบแสนอะบางอันอะถ้ารวมๆกันอะเกือบสองแสนได้ ใช่ เยอะมากหลายกิกด้วยเฮ้ย ก็ลบไปนะสองอันนี้ มันก็ให้เราลง เข้าสู่ระบบอะไรนิดหน่อยครับว่าก็นิดเดียวอะก็ทำทำไปเถอะ เออ แลกกับความลื่นนะ จะเอาปะล่ะ จะเอาไหมแค่นั้นแหละ เออ ลบสองอันนี้นะ ประมาณนี้ หรือว่าจะลบแค่อันเดียวก็ได้นะ แค่นี้ก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ทุกคนก็มาตรงนี้เขียนว่า C A C H E ทึบ มันจะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็ลบเหมือนกันนะครับ กด กด control control A นะปึ๊บ มันจะ มันจะรวบอย่างนี้เลย control A นะ control A นะ เออ โอเค control A มันจะมาสีฟ้านะครับ คือประมาณกี่ไฟล์ก็ไม่รู้นะ ก็มีประมาณเกือบหมื่นสี่นะโหมันต้องใช้จิกกี่จิกอะคิดเอาอะกดลบทิ้งไปเลย โอเคครับ ก็ลบ ลบทิ้งไปนะสำหรับคนที่จะลบ cache นะ อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็มีอีกหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อ๋อย้อนกลับไปก่อน มันด่านว่าอะไรเนี่ย ช่างแม่งมันเถอะ มันอ่านอะไรสักอย่างเนี่ย ก็กดคลิกไปตรงนี้แหละปึ๊บแล้วก็ไปลบตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะครับ ล่างนี้นะ มันไม่เป็นไรหรอกนะฮะ มัน มันเป็นแบบเซิร์ฟไฟล์เก่าที่แบบที่เราเล่น เล่นบางเซิร์ฟมาแล้วหลายๆเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย มันแล้วมันเด้งหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเก็บข้อมูลใช่ไหมล่ะ แต่เป็นข้อมูลอันเนี้ยมันเป็นข้อมูลแบบเหมือนไฟล์ขยะ เราไม่ต้อง มันไม่จำเป็นเว้ย เออ มันลบทิ้งได้เว้ย มันไม่ มันไม่เป็นมันไม่มีปัญหาเอาไงอ่ะ เออ แล้วก็ control control A ไป ลบทิ้งไป อันเนี้ยผมจำได้ผมลบไปเมื่อวานมั้ง ไอ้เหี้ยแม่งมีประมาณแสนห้ามั้ง เออแสนห้ารูปอะไม่ใช้ประมาณหกหกสิบเจ็ดจิกอะหรือว่าสองร้อยเกือบสองร้อยเอ้ยประมาณหกสิบเจ็ดนี่แหละหกสิบเจ็ดจิกพื้นที่ไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะมีเยอะมากเลยนะดูดิอันนี้ผมลบทิ้งไปแล้วนะมันยังมีอีกอะโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนก็มีคร่าวๆประมาณนี้ประมาณสี่อันสี่อย่างที่ต้องลบนะ ประมาณนี้ก็บ๊ายบายสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับก็คลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรอีกก็โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่เด้อจุกรู